ูชาวันที่พระบรมศาสดาทรงแสดงโอวาทปาติโมกแก่เ่าพระอาหารหันต์พันสองร้อยห้าสิบองค์ผู้ทรงอภิญญาหลวนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมพทาที่มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมายณนะเวรุวันมหาวิหารในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม